ตอนที่เราไปเดินดูที่ซัปโปโรโดมนะครับ
ครับ
มีคนขอถ่ายรูปเจเยอะมากมีคนรู้จักเราเจรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่เหมือนแบบเขาติดตามผลงานเราติดตาม ดูเราอะไรเงี้ยก็ รู้สึกดูอบอุ่นครับ
ครับผมแต่อีกมุมหนึ่งมันเป็นแรงกดดันเราไหมครับเพราะว่าเขาอาจจะคาดหวังในตัวเราพอสมควร
โอ้โฮผมว่าเขาน่าจะคาดหวังคนอื่นเยอะกว่าผมอีก เราก็ เล่นเหมือนแบบ ก็ทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เราก็จะพยายามซ้อมให้ดีเพื่อที่จะได้ลงเล่นแล้วก็ ทำให้พวกเขาเห็นว่า เรา ในสนามเราไม่เล็กนะครับ
ครับแต่ว่าตลอดทั้งทริปที่ผ่านมาเนี่ยเจได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆจากคนเมืองซัปโปโรนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เจประทับใจมากๆ
ใช่เหมือนแบบทุกคนเหมือนแบบให้เกียรติผมต้อนรับผมดีมากแล้วก็ เขาดูแบบเป็นคนใจดีอะ รู้สึกดีใจครับที่ได้แบบ จะได้มาอยู่ร่วมทีมกับทีมนี้อะไรเงี้ย
ครับอีก7 เดือนนะ
ครับ